สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมี่ คําคูณ ลําเพลิน OFFiCIAL อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเวทีตอนนี้ไปแล้วพี่น้องป๊าดรวดเร็วทันใจมากนะคะ ตอนนี้ขึ้นฉากแล้วเด้อค่ะเด้อประดับฉากแล้วเด้อจ้า ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นกำลังแห่อยู่นะคะก็เลยบ่ทันมีไผออกมาปูสาดนะคะ แต่วันนี้คาดว่าจะอายะนะคะ มาคุยกับคุณแม่ก่อน สวัสดีค่ะ คุณแม่
ฝนบ่ตก
บ่ตกค่ะบ่ตกมื้อนี้
บอกพ่อเอาสาดมาอีกเนี่ย
เออ <laughs> โทรเอิ้นสาดแล้วบัดนี้
เอามาแล้วมันบ่ทัน
บอกพ่อเอาสาดมาอีกบ่พ่อ
ย่านบ่พอ
อืม นี่บ่สาดเฮาเบิดบ่นี่
สาดเพิ่นดอกนี้สาดแม่ท่านได้ปูหยังอยู่เพิ่น
เออ
ค่ารถอยู่
แค่นี้ละ
โอ้ค่ารถ
จ้ะ
บอกพ่อเอาสาดกับน้ำ
เออ <laughs> เอา
<laughs> ยังเริ่มน้ำ
เดี๋ยวที่เว้าอยู่นี่สิบ่กลับเข้าเมือบ่นี่
มารับสอดแจ้งลูก
บ่ <laughs> บ่แม่สิบ่กลับเข้าบ้านก่อนบ่
บ่ลูกมารับสอดแจ้งแม่อยู่บ้านไกล
โอ้ยบ้านไกลขึ้นมาเลย
แม่น
นั่นโอ้อันนี้มานำกันบ่แม่
มานำกันนี่ล่ะ
มานำกันป๊า
แม่นมาตะวัดดินแดงเหมือนกัน
ด มาแต่ไสเกาะ
ตะวัดดินแดง
แน่เพิ่นวางแล้วบ่นั่น
ว่างแล้ว
วางแล้ววางแล้ว ป๊าดเดี๋ยวจะมื้อแลงสิมาหลายอยู่ดอกเนาะ
อัน ตลาดย่างกาฬสินธุ์ไกลบ่ลูกขี่รถจากบ้านทวัดดินแดงไปหอดตลาดย่างขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป แม่บัตรเท่าใดกระเบื้อง
สาวน้อยนี่บ่
สาวน้อยเพชรปานแพงเขาว่าขายบัตรละ300กระเบื้องแต่ว่าคณะอื่นมาเบิ่ง
ป๊า ด ว้า
อีหลี
มัก
บอกอีใช่เขาขายบัตรละ
เอาเดี๋ยวให้ถามก่อน
20 กับบ่เบิ่ง
อยู่บ้านใด
ทวัดดินแดงลูก
ทวัดดินแดงแม่ล่ะ
น้ำกันบ้านเดียวกัน
นำกันป๊าดบัดนี้ ติดตามสาวน้อยนี่จากทางใด
แม่ อันลูกว่าแม่นว่าบ่ปวดเบิ่งในโทรศัพท์ก็มีหยังตี 2แม่ก็ลูกเบิ่งไม่แต่ลูกพี่อุ๋งอิ๋งเบิ
<laughs>
ด
คือมาเบิ่งอุ๋งอังนำแหน่
ติดตั้ง เฮ็ดว่าเป็นลูกเฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็น
เออคันบ่ได้อันคันบ่ได้มาอั่นหน้าเวทีก็เบิ่งใน YouTube
ก็เบิ่งอันนี้ล่ะลูก
เบิ่งในโทรศัพท์โอ้พู้นของแท้เด้อพี่น้องเด้อพู้นเด้อเห็นบ่ นี่เห็นบ่คุณแม่เพิ่นเอาให้เบิ่งอีหลีเดะนั่น
เอาให้เรา
ป๊าดพู้น
มาเลยนี่ลูกเรียนเบิ่งเลย
FC ตัวจริง
เบิ่งเป็นหยังเรียนเบิ่งมีแต่อุ๋งอิ๋งแต่กัน
น่ะมีแต่อุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าพี่น้องป๊า
มีแต่เดียวเลย
ด <laughs>
แม่มาก
มักคัก
นาเอื้อนมากกับว่าเบิ่งเบิ่งเป็นหยัง
นั่นเห็นบ่ อ้าวมาไสล่ะแม่บัดนี้
เอาก็เสียยับไปอีกตัว
โอ้จะยับตา
ปูสาด
เพิ่นออกไปนอก
แม่ยับไปอีก
โอ้ยอย่าไปอีกบ่อ้าวอ้าวซั้น
มาแม่ยับมา
เอายับก่อนยับก่อนยับก่อนบัดนี้ สิไปนั่งคุยกัน
ยับมาพี่ลูกมานั่ง
อันนี้สาดไผนี่
เดี๋ยวเอามาของเพิ่นมาอยู่
อันนั้นศาสตร์เจ้าลูก
เอาสาดเขาเจ้าบ่นี่
แม่ศาสตร์เจ้า
ซ้ำนี่ละ
เห็นบ่ อันนี้มาจองหน้าร้านก่อนหมู่เดะนี่
แม่นไปกาฬสินธุ์แม่ก็ไปตัดนั่น ตลาดย่างไกลบ่เลยมาใส่ไป
<gasps>
นี่ลูกว่าแม่เว้าโพดเบิ่ง
ฮ้วยมาก่อนก็ได้เปรียบเด้อนะแม่เนาะ
เงิน
อืม
แม่ลุกขึ้นเบิ่งตี 2ฮอด8 โมงเช้าลุกเบิ่งโทรศัพท์
ปะ
แม่บ่นอนแม่บอกความจริง
อย่าลืมนึ่งข้าวเดะ <laughs>
แม่บ่หนึ่งแม่บ่สนใจกับหมอเขาแล้วแต่มันไผสิหนึ่งแล้วแต่ลูกสิหนึ่งให้กิน เบิ่งเป็นหยัง
ถ้าลูกบ่นึ่งก็สิบ่ได้กินหรอกเนาะ
บ่หนึ่งก็บ่กินเรื่องโทรศัพท์จนว่าแบตเบิดทั้งเทีย
บ่
ตี 1ตี 2ลูกแม่ลุกขึ้นมาเบิ่งเลย
ตี 1ตี 2ลุกมาเบิ่งเลย
แม่น
คือเป็นประจำซุมื้อ
เป็นซุมื้อว่าแม่ว่าโพดจ้อยย้อนหยังจ้อยจ้อยย้อนลูกเบิ่งยุงหญิง บอกตรงโลด บ่อยฟังกงๆโลด
โอ๊ย จ่อยญ้อนลูกเบิ่งอุ๋งอิ๋งว่าซั้น นั่น โอ๊ย เอ้อ พี่น้องคะคุณแม่คือตารักแท้
เบิ่งก็คักเลยนี่ตาบุ๋งหญิงเบิดเบิ่งเป็นหยัง
นี่ แต่ก่อนนี่เคยนำไปเบิ่งหมอลำจั่งซี้บ่
บ่แม่บ่เคยเบิ่งเลย ประถมแม่ตะกี้ประถมแม่ น้ำกักอีหลีประถมนั่นช่วงนั้น บัดนี้อุ๋งอิ๋งเขามาปล่อยประถมไปบ่เบิ่งมันขายบัตรละ50ก็บ่เบิ่งยนบ่จะหลีใช้บัตรละ5 บาทก็บ่เบิ่งยน
ว่าค่ะพี่น้องขาคุณแม่ <laughs> มาพี่แม่มาพี่แม่ อย่ามาอย่ามา <laughs> รถคันนี้คันสุดท้ายแล้วบัดนี้เพิ่นสิเอาไฟลงบัดนี้ นี่โอ๊ยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่บัดนี้
มาแต่บ่ายโมง
มาแต่บ่ายโมง
แม่น
ได้ไปแห่นำเพิ่นบ่ล่ะ
บ่ไปเขาบ่ให้ไปเขาให้เฝ้าทำหมองนั่ง
เอ้า เขาให้เฝ้าหม้องนั่ง
แม่
แม่อย่าเพิ่งนั่งเด้อเพิ่นสิถอยรถเข้าอยู่เด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องคะญ้อนว่าความมักเนาะพี่น้องไกลปานใดก็ไปเบิ่งเดะค่ะ คุณแม่เพิ่นก็สุดยอดอีหลีเดะ ไกลปานใดก็ไป
กาฬสินธุ์ตลาดย่างไก่บ่แม่เจอมอไซค์ไปไก่บ่
เออ ไปผู้เดียวนี่นะหรือไปกับไผมอไซค์
เอาพ่อ
ไปกับพ่อ
กับมัก ว่าสิเบิ่งทางแรกเลยอุ๋งอิ๋งไปเล่น
อ๋อ
บาดทาม่วง
คือครั้งแรก
ครั้งแรก
บัดนี้ไปเบิ่งแล้วประทับใจอิหยังน้อง มักหม้องใดของน้องเอ้า
บอกกับว่าเนาะลูก ให้น้ำนาง ตอนออกหาปันมาหลังหานให้น้ำชูมือว่า
หอบฝันมาหลังร้านอ๋อ
แม่ตาเดี๋ยวนี้ก็หายแล้วจะสิเว้าเรื่องนี้
คันเว้าเรื่องนี้สิไห้โลด
แหมตนตา
หอบฝันมาหลังร้านอ๋อ
แม่นตนตา
กว่าอั่น บัดนี้น้องมามีมื้อนี้ได้ซุมื้อนี้ก็ดีใจนำน้องเดะบัดนี้แม่เอ๊ย
ใจน้ำน้ องดีใจครับ
เออ
เบิ่งเอา
โอ๊ย หีแม่
โอ้ เบิ่งหมอลำบ้านม่วง
มันสิหัวใจวายแล้วเด้อ
เอาเงินให้แม่ไปถ่ายรูปนำพร้อม ไปเบิ่งกาฬสินธุ์ก็เอาไปให้ ไปเบิ่งกาฬสินธุ์ตลาดย่างก็เอาไปให้
คะ อ๋อ
ตลาดย่างกาฬสินธุ์ก็เอาไปให้
<chuckles> อ๋ออยู่บ้านนั่นบ่ <chuckles>
ไป ลุกขึ้นมาบ่เป็นหยังตี 2แม่นโลดเบิ่งโทรศัพท์ไปตี 1ลุกเลยเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
ป๊า
แม่ติดใจ
ด ญ้อนความมักเนาะแม่
แม่น
เบิ่งเทื่อแรกก็ประทับใจเลย
ว่ายคำบ่แม่นว่าคันแม่นบ่ไกลตีมีระเบียบติ แถวสารคามแถวนั้นไปเบิดคันแม่นมีระเบียบไปนั่น
อืม บัดนี้รักน้องนี่รักอั่นหม้องใดน้องแหน่รักจั่งใดแบบใด
ฮักแบบว่า
ความรู้สึกความรู้สึก
เว้าตรงๆนะลูก ฮักแบบ คือจังลูกจังเต้าจัง สงสารแกนน่ะ ฮักไปว่าแท้แม่ใหญ่เวอร์เด้อดีตนแม่ใหญ่เวอร์กับเพิ่น
อืม
มีหยุด
อืม
โอ้จังแม่นเราเฮ็ดนำอุ๋งอิ๋งดีจังแม่นโอ๊ยบอกก็บ่แม่นว่า
เพิ่นเฮ็ดนำดีเนาะ
นั่นแม่
เพิ่นเบิ่งเพิ่นดูแลคอยบอกคอยสอน
แม่น ร้องเพลงหาปันมาหลังฮ้านโอ้ยเว้ามาน้ำตาตกบ่อยากเบิ่งเลยบ่อยากเว้าบ่อยากเว้าให้
บ่อยากเว้าถึง คันเว้าแล้วก็สิไห้บัดนี้หอบฝันมาหลังฮ้านก็มีแต่ชีวิตจริงเดะแม่นั่น
อันเพิ่นไปลำมัน ถวายแม่ฮันนี่เพิ่นใส่ปลอกมือ
เออๆๆ
ดำๆ เพิ่นลำจบแล้วเพิ่นให้โอ้ยจนแม่ใจอิ่มนำให้นำอีหล่านำอีอุ๋ง
อืม
ให้นำ
แม่นก็มีแต่คนนั่นนั่นล่ะคนรักคนแพง บัดนี้เพิ่นสู้ชีวิตคักแฮ่งไปเห็นนั่น เคยไปเห็นหม้องเพิ่นอยู่เพิ่นหยังเพิ่นเคยเว้าให้ฟังเหมือนอันนี้เนาะ
ก็บ่แม่นแม่ เว้านั่นดอกนะเว้าตามความจริง แม่จนว่า เห็นอีก้อยไปย่างอยู่ตลาดปานกลางมา
บัดนี้เบิ่งอุ๋งอิ๋งแล้วบัดนี้เบิ่งไผแหน่บัดนี้
เบิ่งอุ๋งอิ๋ง
นางเอกใหม่ล่ะนางเอกใหม่อ๋อมแอ๋มนี่เป็นจั่งใดแหน่
นางเอกใหม่ออมแอมนี่ก็เป็นตาฮักอยู่
สวยบ่
พอเพิ่นเปรียบเทียบแต่งตัวใส่กันก็เว้าตรงๆเนาะลูกเนาะก็บ่แม่นแม่นี่นั่น เปรียบเทียบใส่กันแล้วแต่งตัวใส่กันแล้วก็สู้นำอุ๋งอิ๋งบ่ได้ บอกความจริงเลย
อืมแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเขาสิออกไปทางตารักเด็กน้อย
แม่เป็นตาฮัก
ส่วนอ๋อมแอ๋มเขาก็สิสวย
แม่น
สวยอั่นในแบบอั่นผู้ใหญ่บัดนี้สวย
นี่ล่ะมันมีอุ๋งอิ๋งแม่ก็บ่มาเดะนี่บ่ไป
ฮ้วย <chuckles>
แต่คณะอื่นเขามาเล่นอยู่เนี่ยก็ยังบ่ไป
ก็มาเบิ่งให้แหน่มาเบิ่งอั่นศิลปินในสาวน้อยแหน่
เบิ่งไปเบิดเบิ่งนำกันกับอันนั่นแม่ลูก
ก็เบิ่งซุคนหั้นล่ะ
กับยายเวอร์ก็ นั่นลาวอยู่เดะก็นั่นนำลาวอยู่
เออ
กับไอ้หยังไดมอนด์ไดมอนด์ไดหยังนั่นนะ
อ๋อไดมงไดมอนด์เออ
ที่ตูนเพิ่นนั่นหนึ่งนั่นแหม ก็ได้พวงมาลัยบ่ได้ของเขาโซนี่ตูนแม่ก็เลยเอาเงินไปให้100 อยู่กาฬสินธุ์หมอที่ใส่เสื้อ
<chuckles>
แบบอันนั้นแม่เสื้อ แบบมาจากไทยลายเสื้อสีแดงๆนั่นล่ะ
สวนลำเพลินบ่
มาทาปาก หัวบ่ได้พวงมาลัยนำหมู่แม่เอาเงินให้อยู่กาฬสินธุ์ก็ให้100
อืม
200
<laughs> เดี๋ยวเอามื้อนี้มื้อแลงก็สิท่าเบิ่งอีกบัดนี้แฮ่งนั่งใกล้เวทีนี่ล่ะเนาะ
แม่
มันจั่งแนมเห็นใกล้
อยากนั่งใกล้ๆย้อนอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
ๆไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
เอาเงินไปให้
อา
ว่าสินั่นถ่ายอยู่บ้านเมืองก็ไปถ่ายนำหลาน้ำนางอยู่
อาเอาบัดคุณแม่ล่ะบัดนี้คุณแม่นี่เห็นอุ๋งอิ๋งเทื่อแรกรู้สึกจั่งใดรู้สึกจั่งใดแม
นี่ก็น้ำคือกันล่ะนี่ น้ำตลอดคือ่กันล่ะนี่
ก็มักฮักคือลูกคือเต้านี่ล่ะอยากเบิ่ง
ฮักญ้อนหยังฮักหม้องใดของเพิ่นเอ้า
อยากให้ว่าเล่นก็เล่นเก่งแท้
ติดใจเบิด
บ่
เว้าง่ายๆโลดติดใจเบิ
เออ
คือ
ดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเว้าตรงๆโลด
ก็เลยว่า
อืม
เว้าบ่ผิดนั่นเลยบ่ผิดหวัง
พากัน เลยเขาเลยให้มาส่ง
ติดใจเบิด
บ่ายโมง
เนี่ย
มากินข้าวมาแต่พุ่นมาแต่บ้านนั่นก็แล้วเลย
นั่นลูกน้ำ
อ๋อ
นั่นน้ำ
พุ่นละหาเขามาเขาจึงสิเอามาส่งบอก
อ๋อโอเคนี่พี่น้อง
ใจไปเบิดวงลูกเว้าตรงๆ
ของอยู่นี่
นี่ฮักเบิดวงอะเนาะแม่เนาะ
เลย
จ้ะ
สนับสนุนช่วยกันทุกคนในองค์กรนั่นล่ะเนาะ
ไปซื้อลูกไป
อาพี่น้องคะนี่ล่ะคือความรู้สึกของอั่นพ่อๆแม่ๆเนาะเพิ่นมีความรู้สึกรักอีหล่าปลาบปลื้ม
นี่ล่ะแม่ลูกว่าแท้เพิ่นพาไปเบิ่งบ้านอุ๋งอิ๋งหม้องที่ว่าไปนอนอยู่คอกงัวนี่ว่าแม่บ่พ้นน้ำตานี่จนสะอื้นนำปานลูกเจ้าของแต่ลูกเจ้าของก็บ่ได้น้ำตา ว่าตรงๆอีหลีแบบเนี้ยตอนหาผลนี่ล่ะ
อา
อุ๋งอิ๋งนั่นไปเห็นหม้องเพิ่นนอนอยู่คอกงัว
ค่ะของงัว
หัวหน้าโจพาไปเบิ่งบ้านแท้ๆตอนแมวเขานี่เฮ็ดบ้านใหม่พาไปเบิ่งบัดนี้แม่น้อยเพิ่นก็ให้แม่นบ่ล่ะโอ๊ยตาย
อืม
กูมาเหลียวเห็นเบิ่งสภาพเป็นจั่งซี้ลูกกูใหญ่เป็นสาวลูกกูจั่งใดก็อย่าไปเฮ็ดเป็นจั่งซี้เด้อแม่คิดว่าบัดนี้เว้าแล้วบัดนี้ให้แม่สะอื้นไห้จนจนเขาพ่อว่าเอาเจ้าให้นำมันผู้ใดวะให้นำอีอุ๋งอิ๋งเอาขนาดว่ามันลูกก็ขอก็ให้ให้จนสะอื้นเลยล่ะลูกเว้าตรงๆเลย
อืมแปลว่ารักเราโตนรักเนาะสิล่ะแม่
ที่โตนสาดลูก เพิ่นมาเล่นเว้าก็คือมาเต้นอยู่หน้าเวทีแม่ไปอยู่กาฬสินธุ์ลูกเอ้ยผู้บ่ได้เงินแม่ก็เฮ็ดโตนแจกเงินก็แจกให้มันครบแหน่ซั่นว่า
คันหนูมีเงินหนู
ผู้ก็สร้างบ่ถือรางวัลที่หนึ่งแน่เนาะ
คันหนูมีเงินเออคันหนูมีเงินหนูถูกรางวัลหนูก็สิให้ซุคน
แม่ก็แม่นเงินแม่ก็ให้ซุคนลูก
แม่นนี่ล่ะค่ะคือความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะที่
คือมาลำโอ้ ยโตนสาด
แม่เพิ่นมีความรู้สึกต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานนะคะนี่แหละคือความรู้สึกที่กลั่นออกมาจากข้างในจริงๆบ่ได้มีเสแสร้งเนาะแม่เนาะ
โตนก็ย้อนจั่งซี้ล่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะเอาล่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เด้อนะคะให้กำลังใจทีมงาน
เบิ่งสู่ต้องเบิ่งสู่แบบเบิ่งสู่นั่นกบเบิ่งบ่มีไผมีแต่อุ๋งอิ๋งกับเทิงสาวน้อยไปปานแพงว่าแต่ไอ้
แล้วก็กดไลก์กดแชร์ให้กับช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน OFFiCIAL เด้อค่ะเด้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วจ้า
เพลินมาร้องเพลงใหญ่โอ้ย